สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส สิ้นสุดการรอคอยนะครับ เมื่อทางค่ายปีกนก Honda ได้ทำการเปิดตัว New Honda CB 500X รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แนว Touring Adventure เวอร์ชันใหม่ล่าสุดในประเทศไทย ด้วยการอัปเกรดฟีเจอร์สำคัญอย่าง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down และใส่ดิสเบรกด้านหน้ามาแบบคู่ สำหรับตระกูล 500 ซีรีส์จากทาง Honda นั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความสำคัญต่อวงการบิ๊กไบค์ในประเทศไทย นับตั้งแต่มีการเปิดตัวออกมาครั้งแรกจนถึงล่าสุดในปัจจุบันนี้ ก็ได้รับการยกระดับในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ให้มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น New Honda CB 500X นั้นทำการใส่ดิสเบรกหน้าคู่ทรงคลื่น ขนาด 296 มิลลิเมตรมาให้นะครับ พร้อมกับชุดคาลิปเปอร์เบรก Twin Piston 2 Pot ทำงานร่วมกับระบบเบรก ABS และได้อัปเกรดล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว ที่มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรงมาให้ด้วยครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือการใส่ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down มาให้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวให้ยอดเยี่ยมมากขึ้น โดยเลือกใช้บริการระบบสะเทือนด้านหน้านี้จากแบรนด์ดังอย่างโชว่าแบบ Big Piston ขนาด 41 มิลลิเมตรนะครับ พร้อมระบบกันสะเทือนด้านหลังที่สามารถปรับระยะ preload ได้ นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับความสว่างของไฟหน้า LED แบบใหม่ให้มากขึ้นกว่าเดิมถึง 25% ด้วยกัน ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด 471 ซีซี แบบ 2 สูบเรียง ให้แรงม้าสูงสุด 46.9 แรงม้าที่ 8,600 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 43 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 6 สปีด พร้อมด้วยระบบ Assist Slipper Clutch นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลขณะเปลี่ยนเกียร์ New CB 500X มี 3 สีให้เลือกได้แก่ Grand Prix Red Pearl Organic Green และ Matte Gunpowder Metallic ราคาแนะนำจะอยู่ที่เพียง 224,900 บาทเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นราคาเดิมกับโฉมก่อนหน้านี้ โดยจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ศูนย์ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส